สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์สำหรับใส่มือถือนะครับ พามาดูกันเลยครับ นี่นะครับก็จะมีอุปกรณ์โมโตทินะครับเป็นที่ใส่มือถือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมวกโมโตทินะครับ อันนี้ก็จะเป็นแฮนด์บานนะแฮนด์ที่ใส่ยึดกับ รถมอเตอร์ไซค์ Super Cub นะครับ ก็ยี่ห้อพาไปดูยี่ห้อ เดี๋ยวนะ KNEWIP นะ Q นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ที่ใส่หมวกก็โมโตทินะครับ นี่ใส่สำหรับรุ่น Super Cub นะครับ Super Cub ปี 2018ผมดูลองๆแบบนี้เลย นี่ก็จะใส่เป็นเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แน่นนะครับแน่นนะครับของโมโตเทนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แล้วครับเนี่ย นี่เป็นที่ เขาเรียกแฮนด์บันนะแฮนด์บันสำหรับ ใส่ที่จัดมือถือนะครับ นี่นะครับ พามาดูใกล้ๆเลยนะครับ ก็ใส่แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่หลุดนะครับใช้มาแล้วก็จับแน่นนะครับ ใช้ดีนะครับทนทานนะครับ อันนี้เป็นการแดดการฝนนะครับ ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ใช้ดีนะครับบอกต่อนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ สั่งซื้อได้ลิงก์ข้างล่างเลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ